ไปไหนอะ <laughs> เอ้ยผมจะยิงไม่ได้จริงกับบ้านหลังเนี้ย โอ้ไอ้นี่ก็เกะกะอยู่ได้ไอ้เขียวเอ้ยไอ้สลัมก็มันชื่อว่าตัวสลัมนะทุกคนไอ้เขียวๆอะ สลัมเห็ดเป็ดย่างนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง Oat Survival ครับ วันนี้ฮะพี่โอนะจะมาเล่น เกม Minecraft ครับ วันนี้จะมาทำอะไรกันเหรอ ก็วันนี้ผมจะมา สอนสร้างปืนใหญ่ครับผม แต่ว่าอาจจะสอนเร็วนิดนึงนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็สามารถกดกอได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าปืนใหญ่ของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราจะยิงไกลได้ขนาดไหนนะครับเราก็จะมานี้จะมาทดสอบกับหมู่บ้านนะฮะ หมู่บ้านเล็กๆข้างหลังนี่เลยประมาณ 4-5 หลังนะฮะ โอเคดูว่าจะทำลายประสิทธิภาพของปืนใหญ่จะทำลายล้างได้ขนาดไหนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนแรกนะเราก็ต้อง เตรียมวัสดุอุปกรณ์กันนะฮะก็มีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยปืนใหญ่มันก็ต้องมีครับมี TNT ครับระเบิดครับ แล้วก็ต้องมีพวกฉนวนนะครับเอาไว้จุดประกายไฟครับผมแล้วก็มีอะไรมีปลั๊กครับเอาไว้กดนะ แล้วก็ต้องมีอะไรอีก มี พวก อันนี้ครับหิน obsidian เอามาทำอะไรก็เอามาวางครับผม เวลาแบบเกิดเหตุระเบิดอะไรขึ้นเนี้ยบล็อกเรามันจะได้ไม่พังนะเพราะว่า obsidian นะมันกันระเบิดนะครับทุกคน โอเคต่อไปก็ต้องมีอะไรอีกอ่ะมีน้ำครับ น้ำเอามาวางนั่นเอง เพื่อลองไม่ให้แบบTNT มันทำลายล้างพวกวัสดุอุปกรณ์ของเราอย่างเช่น redstone นะฮะอันนี้โอเค ให้ผู้พันนำเพลงฮะเราเริ่มสร้างอะไรดีกว่าครับโอเคครับเอาตรงนี้เลย ปึ๊บ ตรงนี้เราก็ ถ้าไม่แน่ใจว่ากี่บล็อกเนี่ยให้วิธีการเช็คก็เช็คอย่างนี้ครับวางน้ำไปเลยครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหม ถ้าน้ำมันไหลไปกี่บล็อกเราสร้างถึงตรงนั้นนะครับโอเคเห็นไหมไหลถึงนี้แล้วก็สร้างถึงตรงนี้นะ โอเคครับคราวนี้เราก็ ต้องมีแท่นวางครับสำหรับระเบิด ระเบิด TNT ตรงนี้นะฮะแท่นวางก็จะเป็นบล็อกครึ่งครับใช้บล็อกครึ่งตัวไหนก็ได้นะครับ โอเคผมใช้ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะใช้บล็อกที่มัน craft ง่ายๆแล้วกันแต่แบบ คนอยากเอาไปสร้างในแบบว่าแบบ ออนไลน์อะไรเงี้ยโอเคปึ๊บบล็อกนี้ก็ได้ แป๊บนึงครับผมเซตเวลาแป๊บนึง โอเคนี่ตอนเที่ยงดีกว่านะจะได้แจ่มๆนะจะได้ยิงกันแบบเห็นๆโอเคแล้วก็วางขึ้นไปเลยวางต่อบล็อกขึ้นไปครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่สำหรับกดนะ กดระเบิด เปิบ เปิบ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  อันนี้ผมจะสอนสร้างปืนใหญ่แบบง่ายๆนะ simple simple นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวนะไม่ใช่ต้องอยู่ตรงนี้โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มันไม่ได้นะคุณมันเตี้ยไปเอาสักสูงๆหน่อยดีกว่า สักประมาณนี้โอเคกำลังดีน่าจะได้นะเอาใหม่ทำลายใหม่ มันเตี้ยไปครับทุกคน เตี้ยไปแล้วเดี๋ยวมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้นะฮะประมาณนี้ โอเค ลองดู อ๋อระเบิดจะวางตรงนี้ก็เช็คดูนะเช็ควางระเบิดดู ปึ๊บโอเคครับประมาณนี้ แล้วก็ต่อสายไฟไปเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ ตรงนี้ฮะก็เป็นปลั๊ก2อันนะครับแปะแปะไปโอเคตรงนี้ก็เป็นน้ำไง ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็คือตรงนี้จะเป็นแรงส่งครับช่วยให้ระเบิดของลูกนี้เนี่ย ช่วยส่งไปให้ไกลถ้าเกิดตรงนี้ยิ่งมีเยอะนะก็จะยิ่งส่งให้ลูกนี้ไกลมากขึ้นนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ <laughs> น่าจะใช่โอเค ก็เสร็จแล้วครับปืนใหญ่เสร็จอย่างรวดเร็วนะฮะคราวนี้ต้องมาลองทดสอบก่อนว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับโอเค ลองทดสอบนะฮะก็กดฝั่งซ้ายก่อนครับนับสักประมาณ3วิก็ได้1 2 3กดตรงนี้ฝั่งขวา แล้วก็ไป อ้าว อ๋อเมื่อกี้มันติดครับติดตัวอะไรตรงนี้ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนึงอีกทีนึง ตรงนี้ก็วางประมาณ1 2 3 4 5 6 7ครับประมาณ7ลูกนะฮะในการส่งตัวนี้ลูกนี้ไปนะครับโอเค กดฝั่งซ้ายก่อนครับ ปึ๊บ ฝั่งขวารอสักพักนึงให้กดก็ได้ปึ๊บโอเคปุ้ง สวย โอ้โหเป็นไงแตก2สวยไม่สวยเลยครับ แต่ผมว่าดูจากรูปการแล้วน่าจะยิงไม่ถึงบ้านคนนะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเราจะต้องแบบมีแรงส่งมากกว่านี้นะ ไหมสร้างง่ายๆครับปืนใหญ่ไม่ยากเลย สบายแจ๊ะ ยิงมันยิงได้ไม่ค่อยไกลนะครับ แป๊บนึง ปึ๊บโอเคลองกดพร้อมกันดูนะ กดฝั่งซ้ายก่อนแล้วฝั่งขวาเอ้ยเห็นไหมมันยิงไกลขึ้นนะ แล้วกดฝั่งซ้ายปุ๊บแล้วก็แป๊บเดียวเลย1วิพอแล้วกดฝั่งขวาเลยมันจะทำให้ยิงไกลขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งรอลูกนี้หล่นมานานเนี่ยมันก็จะยิงได้ใกล้นะครับมันก็จะยิงใกล้มันก็ยิงไม่ไกลครับ โป๊ะ โอ้โห ปึ๊บโอ้ย <laughs> ยิงไปถึงอันนี้เลย เป้าหมายของผมนะคือยิงให้ได้สักหลังนึงครับ ตอนเนี้ยผมอยากจะยิงหลังนี้ให้ได้มากเลยทุกคนว่าผมจะยิงได้ไหมยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ว่าผมจะยิงได้ตอนไหน <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นอีกแล้วโอเคเที่ยงก่อนโอเคจะเที่ยงอะคำสั่งเซตสอนคำสั่งด้วยนะฮะก็ time ครับ เซตเห็นไหมก็จะมีให้เลือก day day คืออะไรเช้า midnight กลางคืน night มืด noon กลางวันครับผมใช้ noon กลางวันจะได้แจ่มๆหน่อย แล้วแต่ดวงครับความระยะของมันปึ๊บ ผมต้องถล่มบ้านนี้ให้ได้อะ ปึ๊บ เฮ้ย โหดูดิทุกคนบ้านนี้คือถล่มยากมากคือแบบ มันเหมือนเป็นแบบ อาถรรพ์น่ะทุกคนบ้านน่ะ แบบยิงยังไงก็ยิงไม่โดนนะทุกคน วันนี้ผมต้องยิงให้โดนนะถ้ายิงไม่โดนนี่ผมไม่เลิกนะครับเนี่ยเอาจริง ยังไงทุกคนก็ช่วยลุ้นให้ผมยิงโดนหน่อยนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอ้ โหระยะใกล้เลย ใกล้แล้วทุกคนใกล้ละ มันต้องมีสักครั้งแหละที่มันโดนนะ ดวงมันจะต้องดีบ้างนะ ปึ๊บ ลองเสียงกดดูปึ๊บปึ๊บกดไปเลย ไป โอ้อุ๊ยนิดเดียวทุกคน นิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ละใกล้ถึงความจริงละ ปึ๊บ let's go อม โอ้รอสักใกล้เลย หมดเลยความฝัน <laughs> เดี๋ยวใกล้ละใกล้ละใกล้โดนละ ไปไหนอะ <laughs> เอ้ยผมจะยิงไม่ได้จริงกับบ้านหลังเนี้ย โอ้ไอ้นี่ก็เกะกะอยู่ได้ไอ้เขียวเอ้ยไอ้สลัมก็มันชื่อว่าตัวสลัมนะทุกคนไอ้เขียวๆอะ สลัมเห็ดเป็ดย่างนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ หรือว่าผมมาต้องแป๊บหนึ่งนะ ฮึบ เพื่อ โอเค ผมเอาจริงแล้วทุกคน คราวนี้ผมเอาจริงแล้ว ถ้าไม่โดนให้รู้ไปเลยอะเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วทุกคน ผมไม่ได้ตลกนะเนี่ยผมแบบผมไม่เคยแบบชอบตลกอะทุกคน ผมเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย ถ้าเกิดหลังนี้ไม่ระเบิดอีกนะแสดงว่า มันคือ ผีหลอกทุกคน <laughs> มันคือบ้านผีสิงแล้วทุกคนบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านธรรมดาละ โอเค อ๋อให้มันมาถึงตรงนี้แหละเราก็ต้องวางนี้ปึ๊บ แป๊บนึงตรงนี้สร้างผิด เอาผมเอาแบบจ่อๆเลยจ่อๆเลยระยะแบบระยะเผาขนเลย เห็นไหมสร้างง่ายๆทุกคนดูเปิดๆดูรอบๆเดียวสร้างได้ทุกคน มันง่ายมากเลย วางไป อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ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 แล้วก็วางชนวนไปครับ ชนวนไป แจ๊ะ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  โอเคแล้วก็ตรงนี้ระเบิดด้วยแรงส่งครับ โอเคครับลาก่อนบ้านผีสิงสุดที่น่ารัก ปึ๊บปึ๊บ one พร้อมยังทุกคน one two three four hey yo b one ไป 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 สวยครับ ปืนใหญ่เราเละเลยครับสวยมาก โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ทำลายบ้านหลังนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับ ปืนใหญ่ก็จะสร้างประมาณนี้ครับผม ส่องให้ดูใกล้ๆครับ โอเคเดินชมดูรอบหนึ่งฮะโอเคครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะปืนใหญ่ครับในตำนาน โอเคถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคแล้วก็เรามารอรับชมกันนะครับว่าคลิปต่อไปผมจะเอาอะไรมาให้ นำเสนอมาให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับวันนี้โอ๊ตเซอไวเวอร์ฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ทุกคน คราวนี้ผมเอาจริงแล้ว ถ้าไม่โดนให้รู้ไปเลยอะเอาจริงนะผมเอาจริงนะทุกคน ผมไม่ได้ตลกนะเนี่ยผมไม่เคยแบบชอบตลกอะทุกคน ผมเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย